ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมะเกลือเก่าหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองที่เคารพครับขณะนี้เป็นบุญประเพณีไหว้หลวงปู่นะครับ ปู่ตานะครับคนบ้านมะเกลือเก่าบอกว่าเป็นปู่ตาแต่ความจริงแล้วชื่อปู่ตาดังกล่าวนี่ชื่อ ปู่หลวงแสงย่ามณีจันทร์แล้วก็ปู่หลวงไกรนะครับนะวันนี้เป็นวันแรมสิบค่ำเดือนหกนะครับซึ่งตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการไหว้ศาลปู่ตาอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไหว้ ใช้วันพุธเป็นหลักนะครับใช้วันพุธเป็นหลักจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านมะเกลือเก่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นตำบลใหญ่นะครับความเป็นไปมาของ ปู่หลวงแสงย่ามณีจันทร์เริ่มตั้งแต่นะครับผมเป็นตัวเป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับก็ศึกษาเรียนรู้มานะครับก็มีคุณพ่อหมกคุณแม่คำกมลศิลป์นะครับเป็นผู้สร้างนะครับนะมอบหมายให้ลูกหลานเป็นผู้สร้างนะครับนะเป็นผู้สร้างเรียกว่าเป็นศาลปู่ตากันแล้วกันนะครับเป็นศาลปู่ตาวันนี้ ได้บรรยากาศที่นะฮะทุกท่านอาจจะได้รับชมนะครับผมเองใครขออนุญาตย่อๆว่านะครับการไหว้บรรพบุรุษนะครับทุกคนนะครับทุกคนจะมีร่างมีตนนะครับจะมีร่างมีตนนะครับหลังจากที่ได้ ฟ้อนนะครับต้องใช้คำว่าฟ้อนนะครับเป็นการฟ้อน อวยพรขอพรนะครับ ปูตานะครับปูหลวงแสงนะครับย่ามณีจันทร์นะครับหลายคนมาขออะไรครับขอโชคลาภในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะครับเรียนให้ทราบครับว่าความเป็นไปมาท่านไม่ให้ตรงนี้นะท่านไม่ให้ตรงนี้ท่านจะให้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ท่านอยากจะลูกหลานของท่านนะครับอยากจะขอให้ลูกหลานของท่านมีกิจการมีงานที่ดี มาขอได้เลยครับมาขอได้เลยนี่เป็นความเชื่อนะครับของส่วนบุคคลแต่หลายๆครอบครัวก็ประสบผลสำเร็จมามากราย หลายครอบครัวนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับนะฮะฉะนั้นนะครับปีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่เลือกดีที่ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมกันกราบขอบพระคุณไม่ล่วงหน้าครับ หวังว่าปีหน้าก็คงจะได้พบกันอีกกราบขอบพระคุณครับ
เป็นเต้าเอาบ่ขวดสามขวง ก็ไปเที่ยวทั้งหอบที่พ่อเสียตัวง่าย นี่ของเก่าของเดิมเฮา เอาไว้ เอาให้แน่น ฟังรักแงงไว้ที่ยาได้คน ฟังไปให้จนว่าสุดสายตา จนว่าสุด อ่านสมอเดินรอไปดัง ได้ลองกันนอกใจใจ
สำนักบ้านฉันครับอยู่ที่บ้านมะเกลือเก่าหมู่ที่สองนะครับตำบล มะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา งานเลี้ยงศาลปูตาประจำหมู่บ้านนะครับ
เอาพี่ไอ้
คนสูงเนิน เจ้าของงาน
รถยนต์ท่านใดนะครับ สีแดงกับอีซูซุสีขาวนะครับสีเทาๆนะครับฝากขยับรถของท่านด้วยครับ นะโตโยต้าสีแดงกับ อีซูซุสีเทา นะครับนะเนื่องจากว่าร้านค้าเขามาสร้างสีสัน ฝากขยับรถของท่านด้วยครับนะด้วยความเคารพครับด้วยความเคารพ นะฮะเป็นสื่อมวลชนที่ทำในส่วนของการมีส่วนร่วม นะครับหรือว่าประเพณีต่างๆของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน นะครับวันนี้ผมถือได้ว่าได้รับเกียรติจากนะครับสื่อมวลชนผู้น่ารักเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น ของ ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินนะครับเป็นวัฒนธรรมนะครับที่สืบกันมา ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับมาจนถึงรุ่นของผม นะครับและก็จะสืบต่อไปยังรุ่นหลานๆอีกหลายๆรุ่นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้วัฒนธรรมประเพณีที่นี่ได้สูญหายไปได้เสื่อมศรัทธาไปนะครับเรียนให้ทราบครับว่าตรงนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับขอบคุณนะครับทุกครอบครัวที่นำเครื่องไหว้บวงสรวงนะครับไม่ว่าที่เป็น ไก่โต นะครับเหล่าไห นะครับรวมไปถึงผลไม้ต่างๆผลไม้ตามฤดูกาลนานาพันธุ์นะครับกราบขอบคุณครับขอขอบคุณผู้นำฝ่ายปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กิติพงศ์พิญโย นะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองอนุเคราะห์ในส่วน คลื่น กระแสไฟฟ้า นะครับท่านอนุเคราะห์คลื่นกระแสไฟฟ้า นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ นะครับชูชาติศิลาผู้นำผู้ปกครองหมู่ที่หนึ่ง ขอบคุณสอบตจำหลัดนะครับขอบคุณสอบตธัญศนีอมรพรหม นะครับรวมไปถึงคณะกรรมการผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยเกษรอุกฤษผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับทั้งสองท่านนะครับกราบเรียนด้วยความเคารพครับนะฮะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ถ้วนไม่ทั่วกราบประทานอภัยโภชนาการอาหารอร่อยอร่อยในวันนี้นะครับคุณแม่สุเพียร นะครับ คุณแม่ทองเพียร นะครับแสนสูงเนิน นะครับพร้อมด้วยคณะนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับผมเองอาจจะกล่าวไม่ทั่วถึงนะครับพร้อมด้วยคณะแม่ครัวหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอินทรีย์ นะครับครอบครัวศิลาครอบครัวชนสูงเนินครอบครัวกมลศิลป์นะครับผมว่ายก ยกเป็นครอบครัวเลยเนาะเออยกเป็นครอบครัวยกเป็นครอบครัวนะครับอ้าวจวดกับหมอแคนแสบต่อเลยครับจวด
ส่วนในบ้านฉันครับอยู่ที่ศาลปูตานะครับ บ้านมะเกลือเก่าเจ้าภาพโรงทานนะครับ โอ้ยคนมะเกลือเก่าน้ำใจดีๆครับ ตอนนี้ผัดไม่ทันเลยนะครับ ออกไม่ทันเลย ความมีน้ำใจของชาวมะเกลือเก่านะครับ มาไหว้ศาลปูตาก็มีโรงทาน ครัวมีนะครับหรือว่าผัดหมี่นะครับ มีโคราชนะครับ มาให้พี่น้องที่มาร่วมบวงสรวงศาลปูตางานสมโภชศาลปูตาครับ โคราชนะครับ มีบ้านมะเกลือเก่าพ่อครัวมะเกลือเก่าครับ
เดี๋ยวคอยบอกคอยว่า
พ่อครัวอบต
ถูกวันที่หนึ่งเลยนะแม่
พ่อครัวอบต
สูตรไม่อยากได้ อยากได้คนอยากได้สูตร อยากได้สูตร สูตรสูตรสูตรไม่เอาหรอก สูตรตัว อย่ายุ่งจะด่า
ต้องมาขอยายุ่ง นี่เปิ้ล ไว้ ลงมาเล่นเย็นทิ้งเจ้าสวงยาในหนักความไปพอปันตั้งเจ้าหลวงหนัง ขึ้นวังเมียหอดห่องฟักผาของเต้าโอ้ยในตัวไปโยกอ่องที่หอแก้วหวันชุ่มเย็น เอินสั่งวังฟ้าบุตรบาดวงหอมที่สั่งไหลลาตอนว่ากุศลนกหอมเอาทวนลุ่มต้องจะกินลุ่มตั้งเจกิน คนมาเล่นดอกโกเฮง สมกว่ากินแล้วอ่องเดือนเดือระเบิดตัวคน เดือ
ครับอยู่กับคุณพ่ออะไรครับพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อแท้ๆก็คือวิจิตรกิมสูงเนิน
คุณกิมกิมสูงเนินนะกิมสูงเนินนามสกุลคุ้นๆเนาะ
นะ กิมสูงเนินครับ
<laughs> พ่อรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา
รองนายกองค์การ ครับผม
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอะไรครับพ่อครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ที่เขาเรียกพ่อเรียกพ่อว่า
อ๋อเรียกว่าพ่อบุญจันทร์
พ่อบุญจันทร์
ครับ
พ่อบุญจันทร์นี่ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกตำนานแคนสูงเนิน
การทำกันแล้วก็ มันเป็นบรรพบุรุษ สำหรับตัวพ่อก็คือเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงครับ
พ่อบุญจันทร์นี่คือเป็นบรรพบุรุษตั้งแต่หลวงแสงหลวงสิงห์
ครับ
ฉะนั้น
พ่อเริ่มเริ่มทำเอ่อ พ่อมีครูไหมแคนเราต้องเรียนไหม
มีครับ
ก็แต่ก่อนเป็นใครครับอยู่เสมาใช่ไหม
มันมันก็สุดแท้แต่ผู้ที่มีความสามารถมันมันจะผลิตเอาของมันเองก็ได้บางทีบางบางทีก็ คือทุกอย่างเนี่ยศิษย์มันมีครู
อ๋อครับผม
ก็พูดง่ายๆว่าศิษย์มีครู
ตอนนี้พ่อก็สอนไปหลายรุ่นแล้ว
หลายรุ่น
หลายรุ่นแล้วเนาะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
อาที่หมอแคนสองคนนี้ก็เป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
รุ่นหลานเลย
เออ ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพ่อ
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดนะครับพ่ออยู่บ้านแก่นท้าวใช่ไหม
เสบันเสมา
เสมาเลย
ครับ
พ่ออยู่บ้านเสมาเลย
ครับบันเส
เห็นพ่ออยู่วัดบันแอร์บ่อยๆเนาะ
ครับ
ครับ
กำเนิด
ก็ สำหรับค่าครูที่เขามาเรียนแคนพ่อคิดยังไงครับ
คือเรื่องครูใครอันนั้นมันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่จะจะเสริมสร้างอ่าผู้เป็นครูเป็นอาจารย์ไว้
ครับ
อันนั้นสุดแท้แต่ว่า
ไม่มีกำหนดไม่มีกำหนดเอ่อก็มีทำขันครูมา
จะจะเท่าไหร่ไม่มีกำหนด อ่ามีขันครูแต่สำหรับขัน
เพราะ ตอนนี้ยังสอนไหวไหมพ่อ
ฮะ
ยังสอนไหวไหม
ทุกวันนี้ก็สอนอยู่
สอนอยู่เนาะ
สอนอยู่
จำได้ไหมกี่รุ่นแล้วที่พ่อผลิตหมอแคนสูงเนิน
ประมาณสี่รุ่นเหรอ
สี่รุ่นแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่สี่ generation ที่สี่เนาะ
ที่นี่รุ่นที่สี่เนี่ย
<laughs> ครับ
ครับ
ตอนนี้พ่อก็ไม่ได้เป่าแล้ว
ก็ไม่ไม่คือถ้าถ้าเป่าอยู่ที่นี่เป่า
ครับ
เวลาไปทำพิธีอย่างนี้เป่า
เป่าเป็นปฐมฤกษ์เปิดเปิดเป็นมันเปิดปฐมฤกษ์เนาะ
อ่ามามาสมสมมาเลย มาเลยครับ
แล้วก็เราก็ปล่อยลูกศิษย์เราไป
ครับไปเรื่องไป
ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อบุญจันทร์นะครับก็ก็เป็นคุณพ่อของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาแล้วก็เขาเรียกว่าตำนานที่มีลมหายใจสำหรับแคนอำเภอสูงเนิน
ครับ